สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามเพจช้างแดงชุมพร วันนี้แม่ค้านะคะ พาลูกค้ามาดู ต้นกล้วยไม้ช้างแดงชุมพรค่ะ ตรงนี้นะคะแม่ค้าเริ่มถ่ายให้ลูกค้าดูตั้งแต่แรกๆเลยว่าใช้หน่อพันธุ์ต้นที่ทิ้งแล้ว ตัดตอมาเฉยๆนะคะ ลูกค้าตอแห้งๆลงมาปักลงท่อปูน ตอนนี้ได้ผลแล้วค่ะ แตกต้นอ่อนต้นเล็กออกมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็เริ่มแทงช่อดอกแล้วด้วยค่ะ ไม่นานเลยใช้เวลาไม่กี่เดือนนะคะ ลูกค้าสังเกตดูนะคะ เป็นตอแห้งๆเลยของต้นช้างแดงชุมพรนี่ค่ะ ตอแห้งๆนะคะ เห็นไหมเหมือนท่อนไม้ค่ะ มันคือท่อนช้างแดงชุมพรที่เราตัดมาเป็นท่อนๆ แล้วก็ลงปักลงปลูกลงท่อปูนตอนนี้เห็นผลลัพธ์แล้วนะคะ ลูกค้าแตกหน่อเยอะมาก หน่อเริ่มเขียวเริ่มสวยแล้ว แล้วก็เริ่มสูงแล้วด้วยนะคะ มีช่อดอกออกมาเป็นบางต้นนี่ค่ะ ลูกค้า เป็นหน่อพันธุ์แห้งๆ ตอแห้งๆจริงๆเลยนะคะ เอาลงมาปลูก ลูกค้าดูสิ นี่นะคะ เริ่มมีดอกให้ชมแล้วค่ะ ปลูกง่ายมาก ถ้าช้างแดงชุมพรไม่ใช่กล้วยไม้ที่ทนแล้วก็ปลูกง่ายอย่างนี้นะคะ มันจะไม่รอดเลยค่ะลูกค้า อันนี้บอกเลยจริงๆจากใจเลยนะคะ เราใช้ตอแห้งๆจริงๆค่ะลูกค้า ลงปักลงปลูก แล้วก็มีต้นอ่อนเล็กๆแตกออกมาจนสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เราเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆก็จะได้กล้วยไม้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์เหมือนกับภาพที่ลงไว้ก่อนหน้านี้หรือสวยเลยนะคะ ลูกค้ามันก็จะเริ่มออกรากนะคะ นี่นะคะ บางต้นก็เป็นลูกอ่อนๆอยู่นะคะ ตอนที่เอามาปลูกอะไม่มีต้นอ่อนอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นตอไม้เฉยๆค่ะ ตัดมานะคะ ตัดมาอย่างนี้ค่ะ ลูกค้า นี่นะคะ เห็นชัดเจนไหม ตัดมาอย่างนี้แล้วเขาก็มาแตกหน่ออ่อน ตอนที่เราลองปลูกไปแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ นี่เริ่มได้ผลแล้วนะคะ เลี้ยงง่าย รับรองความง่ายของการปลูกเลยค่ะ การดูแลเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยปลูกแล้วคือลืมไปเลยค่ะ ลูกค้ากลับมาดูมารดน้ำบ้างนะคะ มันก็จะแตกแล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้เลย สวยมากเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนเริ่มประปรายลงมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ชุกยังไม่หนักนะคะ ลูกค้าถ้าเกิดเข้าฤดูที่ฝนตกหนักๆเนี่ย ใบของเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว มันเงาสวยเลยค่ะ ตรงนี้มันได้รับแดดบ้างเล็กน้อยนะคะ อยู่ในสเลนประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาโตให้เขาสูง มันก็จะได้กล้วยไม้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์ค่ะลูกค้า เพราะเราปลูกลงท่อปูนที่ขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ลูกค้า วัสดุที่ใช้ปลูกก็เป็นกาบมะพร้าวไม้ผุอะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ได้อะไรเยอะแยะนะคะ ใส่ลงไปให้มันเต็มๆท่อปูนค่ะ แล้วก็พยายามอย่าให้เครื่องปลูกมันมันโล่งมันว่างนะคะ ในกระถางใส่อัดเข้าไปให้เต็มๆ มันจะได้รากกล้วยไม้ที่สมบูรณ์เขียวๆออกมานะคะ อันนี้เขาเพิ่งเริ่มโตค่ะลูกค้า